ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะ ความหมายชีวิต อี พี เก้า พลังแห่งความรัก ความรักเป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้คนเราสามารถแปรเปลี่ยนผลักดันชีวิตให้เติบโตก้าวหน้า รวมทั้งการทำให้เราเข้าถึงจุดหมายใหม่ๆในชีวิต การค้นพบความหมายแล้วก็สีสันในชีวิตที่มากขึ้น ความรักจึงเป็นเสมือนสิ่งที่สร้างสรรค์แง่มุมใหม่ๆ เรื่องราวต่างๆในชีวิตให้มันแปลเปลี่ยนไปจากเดิม และพลังแห่งความรักนั้นยังช่วยให้เราผลักดันสิ่งต่างๆ และแปลเปลี่ยนสิ่งต่างๆในชีวิตไปได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ว่าความรักจริงๆที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถเติบโตและก็มีพลังในการผลักดันชีวิต มันต้องเป็นความรักที่บวกกับความเข้าใจและปัญญาในการตระหนักรู้ นั่นก็คือความรักที่เข้าถึงสิ่งที่อยู่ภายใน ความรักที่เราเรียนรู้กันในแง่มุมของการใช้ชีวิตคู่ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้เราได้รู้สึกถึงพลังงานที่ดีงามในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปราศจากความเข้าใจ ปราศจากปัญญาภายในในการตระหนักรู้ เราจะเอาตัวเขามาเป็นตัวเรา และเอาตัวเราไปเป็นตัวเขา มันจะทำให้เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ เวลาที่มีความรักก็มักจะทำให้เราเป็นทุกข์ เนื่องจากเรายังไม่เข้าถึงพลังแห่งความรักที่แท้จริง เราใช้ในเรื่องของอัตตาตัวตน การต้องการ การเรียกร้อง ความขาดที่อยู่ภายใน ตัวตนของเราจึงปรารถนาให้คนรักเข้ามาเติมเต็มบางอย่าง และปรารถนาให้คนรักแปรเปลี่ยนบางอย่างในตัวของเขา รวมทั้งบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า ไม่มีความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในตัวเอง ต้องการและปรารถนาที่จะฉุดรั้งความรักเอาไว้ ให้คนรักอยู่กับเราตลอดไป จึงทำให้เราแปลเปลี่ยนสิ่งที่เป็นตัวเรา เพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะดำรงความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยเปรียบเสมือนการเอาตัวเขามาใส่ตัวเรา และเอาตัวเราไปใส่ตัวเขา แทนที่จะเป็นการดำรงอยู่ของคนสองคนด้วยความรักความเข้าใจ และการตระหนักรู้ปัญญาภายในตนเอง มันจึงกลายเป็นความรักที่ทำให้ต่างคนต่างสับสน งงงวย เจ็บปวด และทนทุกข์ทรมาน จากการที่ไม่สามารถรักอย่างแท้จริง จากการที่ไม่สามารถเข้าถึงพลังงานแห่งความรัก ภายในที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ความรัก กลายเป็นสิ่งที่ชักนำเราไปด้วยความสับสน ด้วยความกลัว เราจะไม่สามารถแปลความรักให้กลายเป็นพลังได้เลย แต่เรากลับจะจมอยู่กับความสับสนความวุ่นวายใจในการตอบสนองต่ออัตตาความกลัวในตัวเราและตัวเขา หากเราไม่มีความเข้าใจกันและกัน ความสัมพันธ์ย่อมเกิดปัญหาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เห็นตัวจริงของกันและกัน เราไม่เห็นตัวตนของเราเอง เราไม่เห็นคุณค่าภายใน ตระหนักรู้ด้วยปัญญาที่รับรู้ถึงศักยภาพของตัวตนของเรา และตระหนักรู้ด้วยความเข้าใจถึงตัวตนของอีกฝ่าย บางครั้งเราจึงมักจะแปลเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เรียกร้องบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ มันจึงกลายเป็นความรักที่บวกกับความกลัว และความสับสนวุ่นวายใจ ในการปรุงแต่งตอบโต้ต่ออัตตาตัวตน และการเรียกร้องความขาดจากภายใน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีปัญญาในการตระหนักรู้ในตัวเอง เราจะไม่รับรู้ถึงความบริบูรณ์ภายในจิตวิญญาณของเรา และเราจะไม่รับรู้ถึงความบริบูรณ์ภายในจิตวิญญาณของคนที่เรารัก เราจึงมักจะชักนำหรือชักจูงให้เขาเป็นในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันดี และเราก็มักจะแปรเปลี่ยนตัวเองและคอยตามในสิ่งที่คนรักบอกว่าเราควรจะเปลี่ยน เพื่อให้เราได้รับความรัก เพื่อให้เราไม่ขาดความรู้สึกเป็นที่รัก พลังงานแห่งความรักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่คนรักที่เป็นคู่ครองหรือว่าแฟนเท่านั้นนะคะ แต่เรายังหมายถึงคนในครอบครัว คนรอบข้าง การรักในฐานะเพื่อนมนุษย์ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เรารู้สึกจากความรักต่างๆ ในรูปแบบที่หลากหลาย เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้บวกความเข้าใจและปัญญาเข้าไปกับความรัก มันจะมีแต่ความกลัว ความกังวล ความย้อนแย้ง การวิ่งไล่อัตตา ความปรารถนาที่จะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของตัวเรา โดยการให้คนอื่นเนี่ยแหละ บังคับให้เขามายัดในสิ่งที่เราขาด บังคับให้เขามาเติมในสิ่งที่เราว่างเปล่าและไม่มี มันจึงทำให้ความรักกลายเป็นความกดดัน และไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงตัวตนข้างในของกันและกันได้ ไม่สามารถที่จะไว้วางใจในความสัมพันธ์ เพราะเรากลัวว่าสักวันหนึ่งที่คนรักแปรเปลี่ยน ความรักขาดหาย เราก็ต้องกลับไปอยู่กับความโดดเดี่ยว ความว่างเปล่า แต่เมื่อไรก็ตามที่เราตระหนักถึงความรักภายในตัวเรา ปัญญาของการตระหนักรู้ภายในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เราเข้าใจว่าความรักนั้นยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของเราเสมอ ไม่ว่าคนรักจะจากไป ไม่ว่าความสัมพันธ์จะจบลง เรายังคงมีพลังงานแห่งความรักอยู่ภายในเสมอ เพราะว่าปัญญาในการตระหนักรู้ภายในจะทำให้คุณเห็นว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นอยู่ข้างในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก พลังงาน ความรู้สึก การตอบสนองและการเลือก ทุกอย่างคือสิ่งที่เราสร้างจากข้างในก่อนเสมอ และเราแชร์ลิงแบ่งปันกับใครบางคน เพื่อเพิ่มเติมศักยภาพพลังแห่งความรักและความหมายให้แก่กันและกัน มันไม่ใช่การที่คนสองคนที่ขาดแล้วมาอยู่ด้วยกัน เพื่อต่อเติมในส่วนที่ขาดหาย แต่มันคือการเป็นพลังงานที่สมดุลภายในตัวเอง การตระหนักรู้ถึงความสมบูรณ์พร้อมในตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณมี และเต็มบริบูรณ์ในแบบของคุณอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องแปลเปลี่ยน เมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าตระหนักรู้ปัญญาภายในตัวคุณ คุณจะเห็นว่าทุกสิ่งมันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องหวาดกลัวในการแบ่งปันความรัก และสิ่งดีงามให้แก่เพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความรักในแบบของครอบครัว คนรัก ทุกสิ่งจะเป็นสิ่งที่คุณเชื่อมต่อระหว่างกันและกันด้วยความเข้าใจ ดำรงอยู่ในรูปแบบของตัวเองอย่างแท้จริง และเชื่อมต่อพลังงานของการตระหนักรู้ในกันและกัน อย่างลึกซึ้ง ความรักที่มีความเข้าใจบวกกับปัญญาในการตระหนักรู้ จึงทำให้คุณสามารถเติบโตไปพร้อมกับความสัมพันธ์ และสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมกับคนที่คุณรัก พลังงานแห่งความรักจึงมีแต่จะเพิ่มพูน เป็นการต่อยอดเส้นทางในชีวิต และความรู้สึกถึงความบริบูรณ์ในตัวตนของกันและกัน ดังนั้นการที่เราจะมีความรักที่นำพาทั้งการเติบโตและพลังงานแห่งความรักเนี่ยให้กับเราได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่เราตระหนักถึงความรักในตัวเอง การค้นพบรักแท้ภายในนะคะ ก็จะมีคอร์สในช่วงธันวานี้ ในวันที่ สิบสอง สิบสอง นะคะ ก็ขายคอร์สล่วงหน้ากันไว้เลยละกันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ถึงความรักที่อยู่ภายในตัวเราเอง คนที่จะสามารถรักได้อย่างเข้าใจและเป็นอิสระที่จะรัก โดยที่ไม่ต้องกังวลกับความกลัว การยึดติด การวิ่งไล่ ความขาดแคลน หรือว่าการกลัวความสูญเสียในความรักความสัมพันธ์ มันต้องเกิดจากปัญญาภายในที่เรารับรู้ถึงความรัก คุณค่า ความหมายของการดำรงอยู่ในชีวิตของตัวเราเองอย่างแท้จริง และเราแบ่งปันในสิ่งที่เรามี ไม่ใช่การแสวงหาในสิ่งที่เราขาด พอเมื่อไหร่ที่เราขาดและเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ แน่นอนว่าความรักจะกลายเป็นการพึ่งพิง การพึ่งพาอาศัย ผลประโยชน์ และมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดพลัง เมื่อเราไม่มีคนที่เข้ามาเติมในส่วนที่เราขาดหาย และเมื่อเขาไม่มีพลังพอที่จะเติมให้กับเราได้ มันก็ยิ่งทำให้ความรักสั่นคลอน และละหองละแหงพลังงานก็จะมีแต่ด้านลบไปเรื่อยๆ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญของการเข้าถึงพลังแห่งความรัก และการเติบโต และการเข้าถึงความหมายของชีวิต ด้วยพลังแห่งความรัก จึงเป็นการเริ่มต้นจากรักแรกภายในตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้ที่จะกลับเข้าหาความรักแท้ภายในและเข้าถึงพลังแห่งความรักภายในตัวคุณ คุณจะสามารถแบ่งปันได้โดยที่ไม่มีวันหมด เพราะมันเกิดจากการสร้างด้วยตัวคุณเองจากข้างใน ในสักวันใดวันหนึ่งที่คุณสามารถจะเข้าถึงความรักนี้ได้ มันจะเป็นพลังที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านความกลัว และแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ ด้วยความรัก ความเมตตา ความกรุณา และความเข้าใจ คุณจะรับรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน ในความรักที่คุณเผื่อแผ่ออกไป โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณขาด โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณด้อยค่า เมื่อคนรักแปรเปลี่ยน หรือเมื่อความรักเปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกถึงพลังแห่งความรักอยู่เสมอ และคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในการดำรงอยู่ด้วยการเป็นคนที่มีความรัก มีพลังงานแห่งความรักจากภายใน และแชร์ลิงสิ่งเหล่านั้นให้กับภายนอก คุณจะรับรู้ถึงพลังงานอันเต็มเปี่ยมจากข้างในได้เสมอ เมื่อคุณกลับเข้ามาสร้างความรักในการตระหนักรู้ภายในตัวเอง มันจะทำให้คุณเข้าใจตัวตนของคุณ และสามารถเข้าใจตัวตนของผู้อื่น และการเติบโตจากพลังงานแห่งความรักที่คุณให้กับตัวคุณเองข้างใน มันจะส่งผลให้คุณมีความรักอยู่ในชีวิตเสมอ ไม่ว่าคนรักจะจากไปกี่คน ไม่ว่าครอบครัวจะแอนตี้คุณยังไง หรือไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะแปลเปลี่ยนแปรผันไปแบบไหน คุณจะไม่เคยขาดความรัก คุณจะไม่เคยรู้สึกท้อแท้กับความรัก คุณจะไม่รู้สึกว่าความรักทำให้คุณเป็นทุกข์ แต่มันจะมีแต่ความสุขความสมบูรณ์ภายใน และการให้และการแบ่งปัน ดังนั้น พลังแห่งความรักจะนำพาไปสู่ชีวิตที่มุ่งมั่นเติบโต และแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น มันจะกลายเป็นความหมายในการดำรงอยู่ของตัวคุณเอง และการสร้างสรรค์แบ่งปันเหล่านี้มันจะทำให้ผู้คนรอบข้างได้เข้าใจตระหนักถึงความรักที่สรรสร้างจากภายในเช่นเดียวกัน เพราะงั้นการที่เราจะให้คุณค่านิยามความหมายในชีวิตด้วยการดำรงอยู่ในพลังแห่งความรัก เราต้องเริ่มจากการที่เรารักบวกความเข้าใจและปัญญาในการตระหนักรู้ตัวตนภายในของเราเอง เมื่อรักแรกที่เราสร้างจากภายในจิตวิญญาณของเรา แข็งแกร่ง เข้มแข็ง และมั่นคง คุณจะเป็นเหมือนเส้นทางที่ช่วยให้ผู้คนได้เข้าถึงความรักภายในตัวเอง และความรักของคุณจะ infinity ไม่มีวันหมด มากมายมหาศาล และทุกครั้งที่คุณให้และแบ่งปัน ความรักนั้นจะย้อนกลับเข้ามาหาคุณเสมอ ดังนั้นพลังงานแห่งความรักจึงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดและไม่ได้ขาดหรือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดไร้คุณค่า ดิ้นรน เพราะความรักที่แท้จริงคือสิ่งที่เราจะต้องรักและเข้าใจภายในของเราก่อน เมื่อเราตระหนักรู้ด้วยปัญญา ในเรื่องราวของความรัก เราจึงจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดความกลัวอัตตาตัวตนและความขาด ที่เราจะต้องไปวิ่งหาความรัก หรือคนรักเข้ามาเติมเต็ม แต่มันจะเป็นความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในตัวตนของคุณ และการแบ่งปันให้แก่ผู้คนรอบข้าง ทุกสิ่งจึงไม่ได้ผิดเมื่อมีความรัก แต่ความไม่เข้าใจความรักเท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นทุกข์และสับสนวุ่นวาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะสร้างจากข้างในก่อนเสมอ เราจะไม่เคยขาด ไม่เคยโดดเดี่ยว ไม่เคยหมด ไม่ว่าข้างนอกจะห่างหายหรือแปรเปลี่ยน สิ่งที่อยู่ข้างในจิตวิญญาณ คือสิ่งที่ดำรงอยู่กับเราตลอดจนนิรันดร์นะคะ ขอให้คุณเข้าถึงพลังงานแห่งความรักและค้นพบความหมายของชีวิตในการแบ่งปัน ความรักจากภายในสู่ภายนอก ปลดล็อกตัวเองจากความกลัว ความเจ็บปวด จากความไม่เข้าใจ เส้นทางเดิมๆของความรัก ไปสู่การเติบโตและตระหนักรู้ถึงรักแท้ภายในตัวคุณเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์พร้อมในตัวของคุณเอง อยู่แล้ว หากใครที่ต้องการลงคอร์สนะคะ สิบสอง สิบสอง การตระหนักรู้ถึงรักแท้ภายในก็สามารถทักทายนะคะ ใน ไลน์ แอดด้านล่างได้ และติดตามความหมายชีวิตใน อี พี ถัดไปได้นะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ